ไม่มีคู่เอาละครับตอนนี้มาสนุกกันต่อกับบทเพลง50ยังแจ๋วแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เคยชื่นชอบบทเพลงในอดีต30ยังแจ๋วนะครับ บทเพลงนั้นผ่านมาแล้ว20กว่าปีถ้าผู้หญิงคนนั้นยังมีชีวิตอยู่เธอก็จะ อายุราวๆนี้นะครับ50ยังแจ๋วครับ เมื่อก่อน30ยังแจ๋วนี่50แล้วก็ยังดูใช้ไล่ ความสวยไม่รุ่งโรยเท่าไร ยังดูเก๋ไก๋สดใสโสภีสวดทรงอย่างกับสาวสาวผิวเนื้อนวลขาวดูพริ้งพราวทั้งปี ไม่บอกไม่รู้เลยนะนี่ วันเกิดปีนี้ปีที่50แล้วชายาสาว2,000 ปี มอบให้พี่50ยังแจ๋ว หนุ่มรุ่นน้องมองตามใจแป้ว แม่50แล้วก็ยังดูดี ถึงเป็นแม่ไม้ไว้ทองหุ่นไม่เป็นรองสาวๆทั่วธานี อยากสมัครเป็นแฟนของพี่ แม่ไม้คนนี้มองกี่ทีก็ สวย ชายาสาว2,000 ปีมอบให้พี่50ยังแจ๋ว หนุ่มรุ่นน้องมองตามใจแป้ว แม่50แล้วก็ยังดูดีถึงเป็นแม่ไม้ไว้ทองหุ่นไม่เป็นรองสาวๆทั่วธานี อยากสมัครเป็นแฟนของพี่ แม่ไม้คนนี้มองกี่ทีก็ สวย
โอ้โห
ครับ
50ยังแจ๋วเดี๋ย
ครับ
วสาวๆอย่าเพิ่งไปนะฮะ
โอ้โห
ผมจะดูว่ากี่คนถึงจะครบ50เนี่ย
นับก่อนพี่
สองคนเหรอฮะ
อ๋อสองคนครบ
เดี๋ยว ขอไฟหน่อยฮะดูทีเขาบอกว่า2คน50 นะฮะมันถึงแล้วเนี่ย2คน
ครับ
ไหนคนไหน 2คนไหน้ 50
ต องถัวเฉลี่ยครับพี่
ต้องเฉลี่ยแต่คนนี้คนเดียวก็น่าจะไป
เอ้พี่เคนบอกว่าหน้าตาคนนี้เหมือนดาราชื่อดังนะ
ฮะ ใครอ่ะอ้ำพัชราภา
โอ้ ซุปตานะ
ใครอ่ะ
ใคร <laughs> โอ้เขาเศรษฐีเงินล้านแล้วนะพี่
เนี่ย สวยเป็นดาวนะ
ครับผมจองไว้นะพี่
เป็นดาวยั่วเลยนะ ยั่วโมโห
<laughs> ผมจองไว้เป็นแสดงมิวสิก
จริงป่ะ คุณต้องติดต่อผมนะ
ครับเดี๋ยวต้องติดต่อผ่านพี่เคนครับ
นี่คุณรู้เปล่าว่า คราวที่แล้วนะ
อ่าฮะ
ผมบอกเลยหนูคราวหน้าหนูต้องมาเต้นนะคนอื่นไม่มาไม่เป็นไรแต่หนูต้องมา
<laughs>
เอาละครับให้
ครับผม
50ยังแจ๋วไปพักก่อนนะฮะ
ครับ <laughs>
นี่คือเพลง50ยังแจ๋วเหรอครับคุณแต่งเองเหรอฮะ
ใช่ครับ แต่งเองครับ
ครับ
เดิมทีเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วนี่30ยังแจ๋ว
ถูกต้อง
ครูลพบุรีรัตน์เป็นคนแต่งไว้นะครับ
ถูกต้องโอ้โหคุณยอดรักสลักใจร้องกลายเป็นเพลงอมตะเลยเรียกว่าทุกงานทุกที่ต้องร้อง
โอ้โหครับผม ครับ
ตอนนี้บ้านเรามี50ยังแจ๋วแต่ว่าเดี๋ยวนี้50คน50เดี๋ยวนี้ดูแลสุขภาพดีแล้วก็เรื่องของเขาเรียกอะไรวงการแพทย์ทำให้ 50 ยังแจ๋วจริงๆ
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ